สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำวันนี้มาทำ เปิดไพ่ ทำนายรักนะคะทำดูดูดวงความรักของคนธาตุน้ำนะ ของคน ลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วง สิบห้า วัน แรกของเดือนกันยายนก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า กันยานะคะโดยเราจะดูกัน สาม สถานะก็คือคนโสด คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ทั้งหมดเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานที่ดีๆไปนะ พลังงานไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่ค่ะมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่ซีเรียสในคำทำนายนะอันดับแรกเรามาดูพื้นดวงกันก่อนว่าคนธาตุน้ำในช่วงเดือนกันยานี้จะเป็นยังไงบ้างนะ อันดับแรกมาดูพื้นดวงนะคะพื้นดวงคุณเป็นยังไงอ๋อขึ้นมาใบแรก The Magician อ๋อเซนส์ดีมากค่ะช่วงนี้บริหารจัดการอะไรได้หมดเรียบร้อย อาจจะมีการวนกลับของใครบางคนเก่าๆเข้ามาก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่อย่างรู้ฟ้าดินเนาะเก่งเก่งมากมากเก่งด้วยด้วยตัวเองอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถบริหารจัดการได้หมดไม่ว่าเรื่องอะไรตัวตนของคุณเป็น The Magician อาจจะเป็นคนเกิดวันพุธได้นะคะ เนาะเป็นคนที่สื่อสารเก่งมากด้วยนะ เซนส์ดี นะ คนธาตุน้ำอ้าว The Moon สภาพแวดล้อมช่วงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ซึมเศร้าซบเซาซึมซึม เหมือนไม่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่คิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะในช่วงนี้ The Moon วันจันทร์คนเกิดวันจันทร์หรือว่า ลัคนาราศีมีนนะได้เลยนะ The Moon เป็นไพ่ประจำของลัคนาราศีมีนนะคะ What to expect ความคาดหวังของคุณคือสองถ้วยนะ นะคุณน่าจะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะคะคุณคาดหวังที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีๆคนที่คุณรักนะคะประมาณนี้นะคะ สองถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ พื้นดวงค่ะ พื้นดวงน่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีค่อนข้างจะมี passion แล้วก็มีความสำเร็จรออยู่นะคะเป็นเรื่องที่ดีๆอาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งการงานหรือว่าความรักความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ Ace of Wands นะ ในอดีตค่ะอดีตเป็นยังไงบ้าง ของคนธาตุน้ำคุณค่อนข้างจะมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็มี skill ในเรื่องของการงานการเงินพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแปดเหรียญนะถ้าสิบเหรียญคือเศรษฐีนะตอนนี้คุณมีแปดเหรียญก็ไม่ใช่ย่อยนะ เป็นอะไรที่ดีนะคะ อนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้น มีการ วนกลับของใครบางคนค่อนข้างคุณค่อนข้างจะคิดวกวนอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีการ วนกลับนะของใครบางคนที่คนกำลังคิดคำนึงคิดถึงอยู่ในช่วงนี้นะคะ นะ ไพ่อนาคตอันใกล้นะ ไพ่ปัญหาอุปสรรคค่ะ การติดต่อสื่อสารในช่วงนี้คุณยังไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนที่คุณคิดถึงคุณต้องการคุณอยากพูดอยากคุยนะมันยังอยู่ในตำแหน่งของปัญหาเนาะ แปดไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู การแก้ไขน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเปิดเข้ามาให้คุณได้แก้ไขสามารถแก้ไขปัญหาในทุกอย่างได้นะคะมีโอกาสโอกาสยื่นเข้ามาแล้วถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ดีมากแล้วคุณอาจจะมีโชคลาภก็ได้นะคะในช่วงนี้นะที่เข้ามานะคะ เรามาดูค่ะ ในความคิดคำนึงของคุณนะ เป็นยังไงเนาะคุณต้องการโอกาสนั้นนะคะคุณอยากได้โอกาสอยากได้ให้มีคนมา support คิดถึงใครบางคนน่าจะเป็นคนรักของคุณนะคะหรือว่ายังไงก็ได้เนาะโอกาสที่จะเปิดขึ้นนะ หกเหรียญนะเป็นอะไรที่ดีนะ หนึ่งเหรียญหกเหรียญโอกาสเปิดมาแล้วนะเอาใบสรุปค่ะ ใบสรุปตอนนี้คุณยังต้องทนรออยู่ประมาณหนึ่งนะคะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะที่จะ ช่วยกันแต่ในใต้สำรับเป็นสิบถ้วยเป็นอะไรดีๆค่ะที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของครอบครัวค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับ พื้นดวงของคนธาตุน้ำในช่วงนี้นะ สวยเลยนะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในพื้นดวงแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยสิในความคิด ของคุณนะคะก็คือคุณต้องการความรักที่ดีที่ดีต่อใจนะคะเราเป็นคนเนื้อคู่ของคุณมีการวนกลับของใครบางคนคุณอาจจะคิดวนวนไปวกไปวนมาอยู่ก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องของการเงิน น่าจะมีการหมุนเงินพอสมควรนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีเงินแล้วก็มีโอกาสเข้ามาด้วยนะคะมีโชคมีลาภมีโอกาสมีเงินนะตอนนี้ของคนธาตุน้ำค่อนข้างจะดีนะคะ แต่นี้นี่คือพื้นดวงเดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่า คนธาตุน้ำคนโสดเป็นยังไงบ้างนะขอไพ่ห้าใบนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ในช่วงนี้เป็นยังไงเพราะว่าพื้นดวงเราบอกมาหมดแล้วนะคะ คนโสดของคุณน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ คนโสดค่ะ Six of Swords มีการเดินทางไปไหนเอ่ย Move on ไปไหนคะ ฮะคนโสดนะคะ King of Swords คนคนนี้เป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะเป็นคนพูดตรงพูดตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมตัดสินใจเด็ดขาดเฉียบขาดแต่ใช้คำพูดค่อนข้างจะตรงตรงมากจนบางทีเรากลัว นะเราเสียใจกับคำพูดคำนั้นนะคะ เป็นคนตรงเกินไปก็ได้ แต่เขาเป็นคนชัดเจนนะ ชัดเจนมีอีโก้หน่อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะ ไว้ตัวเป็นคน มีท่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนค่อนข้างจะหยิ่งพอสมควรนะคะอีโก้นะคะเป็นคนมีอีโก้พอสมควรเลยทีเดียวนะ อ่ะต่อเลย Temperance มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดมีการเยียวยาหลังจากเยียวยาแล้วจะมีการปรับ ปรับความเข้าใจปรับสมดุลกันได้นะ หลังจากที่คุณเนี่ยประมาณว่า move on ออกไปแล้วในช่วงหนึ่งนะคะ แต่ก็มีการปรับความเข้าใจกันนะ ในช่วงนี้นะคะ สิบห้า วัน เยียวยาเสร็จปรับความเข้าใจนะ The World น่าจะได้พบสิ่งที่สดใส การเรียนรู้ที่ผ่านมาได้พบอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ดี move on เป็นวงกลมแล้วล่ะค่ะนะคะ น่าจะได้พบเจอสิ่งที่ดีต่อใจนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ The World นะ ไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana เพราะฉะนั้น พระพิฆเนศท่านอวยพรแล้วนะคะ เพราะว่า คุณอยากได้อะไรเนี่ย ขอพรจากท่านได้นะคะ เนาะ The World นะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ของคนโสดธาตุน้ำนะคะ ช่วงนี้นะ ใบสรุปค่ะ คุณเคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้สามดาบนะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะ ออยากจะ move on จากคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนตรงนะ ตรงไปตรงมาชัดเจน แต่คุณก็ move on ไม่ได้หรอกค่ะ คุณมีการปรับตัวปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ The World ก็คือพบความสุขความสดใสสดใสที่รออยู่นะคะ move on เป็นวงกลมค่ะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ดีๆนะคะ เนาะ เรื่องเก่าๆให้มันจบไปนะคะสำหรับ Three of Swords เนาะ ขอดู Three of Swords ค่ะ ที่คุณได้เจอมาก่อนหน้านี้ การรอคอยนะคะ อาจจะเป็นคนไกลได้ที่เป็นอุปสรรคปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ ที่เจอกัน มาก่อนหน้านี้นะคะ นะ แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ นะ justice มาได้รับความชัดเจนแล้วก็ความยุติธรรมสำหรับคนโสดน่าจะเป็นคนที่มีคนอะไรในคนในใจนะคะ ตัวคุณก็ใช่ย่อยเป็น Queen of Swords แล้วนะคะ นะคุณก็ตรงไปเขาก็ตรงมาประมาณนี้ ก็เลยได้ ต้องได้มาปรับตัวเข้าหากันอีกใหม่นะคะ Temperance ปรับความเข้าใจกันซะนะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น The World มาแล้วนะ เรามาดูค่ะว่า Romance Angel จะบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ของคนโสดธาตุน้ำเนาะ You deserve love คุณเป็นคนน่ารัก เหมาะสมสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะ attraction ต่างคนต่างมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะ Like attract like แหละนะคะ มี attract มีแรงดึงดูดเข้าหากัน คุณคิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมาหาคุณนะ สิ่งที่ดีๆนะคะ คิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆก็เข้ามาหาคุณ codependency มันยังยึดติดกันอยู่ค่ะ มันไปไปไหนไม่ได้หรอกนะคะ มี engagement ด้วยนะน่าจะมีข้อตกลงอะไรดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสเปิดเข้ามาเนี่ยนะคะ ในพื้นดวง ก็คงจะประมาณนี้สำหรับคนโสดธาตุน้ำเราจะ move ไปที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างเนาะเรามาดูกันนะคะ ขอห้าใบค่ะ ในช่วงนี้นะ Eight of Pentacles ตอนนี้โฟกัสกับเรื่องของการงานการเงิน ทักษะส่วนตัวที่จะทำให้มันพัฒนาแทนเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับธาตุน้ำช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ นะแล้วก็หันหลังให้ความรักแปดถ้วยนะคะ เดินจากใครมาบางคนนะคะแปดถ้วย กับความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกคุณเดินหันหลังให้แล้ว มีอะไรกันคะมีปัญหาอะไรกันนะคะ Princess ยังไม่ชัดเจน คุณเป็นคนสวยลึกลับฉลาดนะคะ แล้วก็ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ คุณก็เลยเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือคุณไม่ชัดเจนกับเขาก็ไม่ทราบนะอันนี้นะ เพราะว่าบอกว่ายังไม่ชัดเจนทำให้คุณหันหลังหนีแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่สิ่งที่ในใจของคุณก็คือคุณยังรอคอยที่จะประสานความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เนาะ อาจจะรอข้อความจากเขาจาก message จากเขาก็ได้เนาะตอนนี้เนาะอาจจะเป็นคนทางไกลที่คุณยังคิดถึงอยู่นะคะ รอคอยค่ะ ตอนนี้คุณยังรอคอยอยู่นะ อยากจะมีแผนว่า อยากจะเจอเขาตอนไหนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาจะยังไม่ชัดเจนกับคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่คุณจะได้รับความชัดเจนอีกไม่นานนี้นะคะ justice ขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา มีความยุติธรรมมารอคุณแล้ว มีความชัดเจนรอคุณแล้วนะคะ ในเรื่องของลัคนาราศีตุลได้นะคะธาตุไฟไม่สิงธนูนะ ธาตุดินกรกฎมีนพิจิกธาตุน้ำ ราศี Eight of Eight of Coin ก็คือธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็แปดถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก High Priestess คือคนวันราชินีพระจันทร์เนาะอาจจะเป็นคนวันจันทร์ได้นะคะ อ่าตอนนี้เรามาดู Romance Angel จะบอกอะไรกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างเนาะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Romance Angel บอกอะไรคะ ในเรื่องของความรัก สิบห้า วันนี้นะคะ It is safe for you to love คนคนนี้ เป็นคนที่คุณรักได้ค่ะ ปลอดภัยที่จะรักเนาะ ให้วางใจนะ ให้ไว้ใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เนาะคนจะได้รับความชัดเจนนะคะ Calling your soulmate คนนี้คุณเป็นคนอธิษฐานขอ soulmate คนนี้เป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานขอมาแล้วเขาก็กลับมาแล้วนะคะ จะมาชัดเจนกับคุณในอีกไม่ช้านี้นะคะ นะประมาณนี้ให้ไว้วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ safe ที่ที่จะรัก นะคะ มีความปลอดภัยในเรื่องของความรักของคุณในครั้งนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราจะ move ไปที่คนโสดค่ะไอ้คนมีคู่อ่ะแล้วคนโสดไปแล้วเนาะ คนมีคู่นะคะ ความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะ ปักแรกของเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เรามาดูกัน พื้นดวงค่อนข้างจะดีทีเดียว คุณบริหารจัดการได้หมดนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ จะมีคนวนกลับการวนกลับของใครบางคน คนเก่าๆบางคนมีโอกาสเปิดขึ้นมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะ มีได้รับโอกาสที่ดี การรับการให้ที่เท่ากัน มีคนมา support นะคะในช่วงนี้ แต่คุณยังต้องใช้ความอดทนในการเรื่องของการรออยู่ คุณรอในการติดต่อสื่อสารกันเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ แต่คุณก็โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะส่วนใหญ่นะคะ มีการวนกลับของใครบางคนแน่ๆนะคะ ในเรื่องของคนถ้ามีคนเก่าๆอยู่นะคะ แล้วมาขอดูไพ่ห้าใบเนาะในช่วงปักแรกของเดือน กันยายนนี้นะคะ คนมีคู่ของธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมา ชัดเจนมากๆ ตัดสินใจดี เป็นคนเก่ง เก่งมากๆเลยนะคะ ปัญญานี่เฉียบนะ ตัดสินใจนี่เฉียบนะคะ ชัดเจน หลักแหลมมากๆ แต่เป็นคนมีอีโก้นะ ไว้ท่าไว้ทาง วางตัวพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับ King of Swords นะ Three of Wands นะ มีอะไรที่มีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ อาจคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลคุณก็ได้นะ มีการวางแผนร่วมกันที่จะพบกับสิ่งที่ดีในเรื่องของการพัฒนาในด้านของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เนาะ ของสามไม้เท้าธาตุไฟไม้สิงห์ธนูนะคะ Queen of Cup เจอความรักดีๆแล้วค่ะนะ คนนี้เป็นคนอ่อนโยนใจดีนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟอ่อนไหวพอสมควร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เนาะ Queen of Cup นะคะ ค่อนข้างจะอ่อนไหว อ่อนโยน เป็นคนสวย พูดเพราะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ แต่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟ เขาพูดอะไรมานี่เราจะ กินใจทันทีเลยนะ ค่อนข้างจะ อ่อนไหวนิดหน่อยนะ King of Cup มาแล้วค่ะ ไพ่คู่เนาะ ไพ่คู่ของคุณคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณค่ะ ที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ยนะคะ คนในใจของคุณเนี่ยนะคะ King of Cup เนาะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ ไปไหนก็ยังไปไปด้วยกัน <coughs> ยังเป็นคู่กันอยู่ <coughs> ตัดกันไม่ขาด The Devil คนลัคนาราศีมังกรได้นะ อืม คิดถึงกันตลอด แล้วก็ ทั้งดีทั้งร้ายอยู่ด้วยกัน เพราะคุณเป็นคู่กัน <laughs> แต่ตอนนี้อาจจะอยู่ห่างกันก็ได้เนาะนะ แล้วก็ มีมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจาในของของบางคนของบางท่านนะคะ มีการแสดงอารมณ์ใส่กันพอสมควรนะ เนื้อการเป็นคู่กันเนาะ คู่กันมันอาจจะมีอะไรที่มาขัดแย้งก็ได้ มีอารมณ์โมโหโลภโกรธหลงอยู่ในนี้หมดเลยนะ แล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะ ถึงร้ายก็รักประมาณนี้นะคะ ก็ยังต้องรอคอยกันต่อนะคะ รอคอยกันต่อมาดูค่ะว่า ไพ่ความรักของนางฟ้า Romance Angel จะเป็นบอกอะไรคุณนะคะ แต่คุณ อาจจะได้ รับโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะ นะคะเพราะมีการวนกลับของใครบางคนแล้วคุณบริหารสามารถบริหารจัดการได้ในเรื่องนี้ ในเรื่องของคู่ของคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูค่ะอะไรคือ pay attention to the red flag รอดูสัญญาณค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมีสัญญาณบอกคุณก่อนนะคะว่าที่สิ่งที่คุณรอคอยจะมาหรือยังนะ Give your relationship a relationship a chance นะคะให้โอกาสแห่งความรักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอาจจะดีไม่ดีแต่เขาก็เป็นคู่คุณนะ นะยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะตัดกันไม่ขาด ไว้ใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะวางใจได้เลยว่าเขาจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ นะ จะมีสถานการณ์ดีๆที่จะ เรียกเขากลับมาหาคุณได้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักของทุกสถานะของคนธาตุน้ำนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ